คำศัพท์คำที่หนึ่งโบ ไข่ เล้า ราด บิน ปีก ยิ้ม มอง ไหว้ รูป แคร่ ถ้วย ตะกร้า พึบพับ สีแดง สีเขียว ผู้หญิง หลังคา น้ำ น้ำแข็ง น้ำแข็งกด น้ำแข็งใส ไม้เสียบ ย่ำเท้า กระติก นั่งยองยอง เต้นระบำ ผมทรงน้ำพุ ขำ อ้า ท่า พอ วาง บ้าง ถาม ห้าม ฝาก จึง แน่น ก่อน รอบ ฟัก เก็บ คง กด ใคร พร้อม พรวด ใกล้ เหลือ หวาน หยิบ โอ้โห เจ้าของ น่ากิน สำหรับ ชื่นใจ ขอโทษ ตั้งท่า สลับ ชื่นใจ เสียสละ รสชาติ